สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอวิธีการยืดอายุการใช้งาน ชุดชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็จะเป็นสายนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ 3 ปีนะครับอย่างต่ำนะครับ ไม่เสียนะครับ ถ้าเป็นของแท้นะครับที่ติดมากับโทรศัพท์นะครับ วิธีการก็คือนะครับ เราจะ ทำการนำกาวร้อนนะครับ มาเป็นตัวช่วยนะครับ เพราะปกติแล้วนะครับ ส่วนมากสายเรานะครับเขาก็จะเวลาเรา ใช้งานนะครับบางทีก็ จับดึงออกอย่างนี้บางคนก็จับสายดึงออกอย่างนี้ครับ ก็ทำให้สายเราชำรุดนะครับ เพราะว่า ระหว่างโลหะกับพลาสติกตรงนี้นะครับ เขาจะหยอดกาวไว้นะครับ ก็บางอันก็หยอดเยอะ บางอันก็หยอดน้อยนะครับ นี่ครับ เรามาทำการ ยืดอายุการใช้งานของสายชาร์จโทรศัพท์เรานะครับ ก็คือ เราจะนำกาวร้อนนะครับ มาเลยนะครับ มาหยอดลงไปบริเวณระหว่างโลหะกับพลาสติกเลยนะครับ ก็บีบลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะซึมลงไปเองนะครับ นี่ครับก็จะมีร่องของเขานะครับ นี่ครับก็ค่อยๆซึมลงไปนะครับ นี่ครับ เราก็จะยืดอายุนะครับ ป้องกันการ หลุดนะครับของโลหะกับพลาสติกนะครับ เราก็จะทำการหยอดสองฝั่งนะครับ นี่ครับ ระหว่างสายด้วยนะครับ หยอดลงไปเลยครับ หยอดลงไปนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะไหลลงไปเองครับ ส่วน ไอ้ที่ หกก็ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเขาจะ ปล่อยเขาไหลลงไปเองนะครับ นี่นะครับ ถ้ากาวร้อนนะครับ ไหลมาโดนตัวโลหะตรงนี้เราก็สามารถใช้ผ้าเช็ดออก ก่อนก็ได้นะครับ เราก็จะทำสองฝั่งเลยนะครับ ครับ เราก็จะหมดปัญหาครับ สายชาร์จเราหลุดนะครับ ก็ผมทำทุกเส้นนะครับ ที่มี ติดมากับโทรศัพท์นะครับ นี่ครับ หยอดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ นะครับแล้วก็ซึมลงไปนะครับ รับรองนะครับวิธีนี้นะครับหมดปัญหานะครับเวลา สายเรา พลาสติกกับโลหะ หลุดออกจากกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ